กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่เตียงก็สิเข้าไปทางบ้านโนนสันเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิไปหาเอื้อยสับพี่น้อง เอื้อยสับที่เราอยู่กับลูกเราหั่นแหละอ่ากับลูกกับผัวแหละพี่น้องสามคนที่เรามีลูกชายน้อยอ่าที่เราให้มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะที่ เราอยู่ในสวนอ้อยสวนมันหั่นแหละพี่น้องที่เราเร่ร่อนไป ออกจากบ้าน สามสิบกว่าปีแล้วว่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะบ่มีหลักมีแหล่งของอาศัยที่เขาอยู่แล้วก็ แบบไปเร่ร่อนไปแบบเอื้อยแท่นนั่นแหละพี่น้องแต่เอื้อยแท่นมันสิบสี่ปีแต่ว่าของเราสามสิบเอ็ดปีเนาะก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่พอสมควรพี่น้อง บ่เตียงก็ได้ไปไปซอยลาวมื้อนั้นก็ สองแสน กีบแล้วก็ อ่าถ่ายคลิปลง YouTube นั่นแหละพี่น้องก็คือมีอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะเห็นหลายๆท่านเพิ่นก็ได้ ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อน้ำคมได้กินแล้วก็ข้าวสารไปให้ลาวแล้วก็เอาเงินไว้ให้ลาวจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยวันนี้บ่เตียงก็กำลังสิเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าอยู่เฮือนหรือบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเราก็นั่งอยู่หั่นแหละเนาะครับ อ่าโอเคสบายดีเอ้ยสบายดีสบายดีอ๋อพ่อก็อยู่มื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้ยโดยโดยโอ้เดี๋ยวขอโทษเด้อ
โดยโดยโดย
อ่า กินข้าวกินน้ำนะพ่อ
โดยกินแล้ว
อืมได้หยังกินมื้อนี้
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
ไปหาอยู่ไส
โอ้ยก็เอาน้ำปลาในแคมใกล้นี่แหละ
อ๋อ โดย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  บ่ได้ไปอันนั้นบ่มื้อนี้บ่ได้ไปเวียกไปงานบ่
บ่ได้ไปมื้อนี้น่ะเพราะว่าฝนตกแน่มันรถครึ้มแล้วเพิ่นโจะงานก่อน
อื ม โดยโดยโดยปกติก็เขาเฮ็ดอยู่ใกล้นี่บ่
โดย
อ๋อ
อยู่ทิศนี้แหละอยู่ทิศนี้ทิศนี้แหละ
โดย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 เพิ่นยังมีจ้างอยู่ตาน้อยก็เนาะ
มี
อืม
มีงานตัดงานปลูกนี่แหละ
ปลูกนำก็มีเนาะ
โดยโดย
โอ้โดยเป็นเป็นหยังหั้นติดขอโทษนะ
ปลูกนำ อ่าเจ็บหัวเจ็บแขวนะ
เจ็บ เจ็บหัว
โดย
สมัครเป็น
อ๋อ
มักเป็นความดันนะนะ
เป็นความดัน
โดย
โอ้เป็นตะหึงแล้วบ่ความดันน่ะ
เป็นปกตินี่แหละบัดจะเป็นก็ไปตัดอ้อยอยู่กับวินกับล่มเลยล่ะหมู่ก็เอามาเลย
อื ม อืม
ได้มักเป็นวินนั่นนะ
โดยสุขภาพก็บ่ได้สู้ดีเนาะ
ก็บ่สู้ดีนะหาก
เลย
อื
มันจำเป็นนะมันบ่ไปก็บ่ได้
ม โดยโดยโดย
เลยไปจนจนไปบ่ได้พุ่นแหละจนบ่รอดพุ่นแหละ
อืม โดยเอ้าอันขอโทษนะพ่อชื่อหยังซั่น
บุญชม
บุญชมอายุจักปีนะ
อายุหกสิบ
หกสิบปีเลย
หก
หกสิบแปด
หกสิบแปด
หกสิบแปดเลยเนาะนั่นแหละ
อื
โดย
มที่ว่าเราป่วยอ่อนๆแอนบ่พ่อก็
แมน
อืมแล้วเป็นหยังนะพ่อตอน
ก็พอไปห้องหมออยู่ตลอดคัน
นี่ยาก็กิน
อื
ขึ้นมันมีแต่ยาซื้อเพิ่นให้
อยู่นี่ มื้อนั้นก็เขาไปห้องหมอ
แต่ปะยามันตายแล้วนะ
อื
ขึ้นไปเลย
ม
กินยาเนี่ยตลอดกับการเชื่อ
ขึ้น
โดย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  อ๋อ
นอกจากกระเพาะฮะว่าขอโทษน้ำใสลงหำมันโตอยู่พี่เฮ็ดบ่ได้เห็นหนักยอหนักบ่ได้
อื ม อื
เจ็บ
ม
เจ็บบ่ได้นี่โอ้ใจสิขาดเลย
ค่อยไป ค่อยไปค่อยย่าง
โอ้นอกนอกจากนั้นเออ
ย่างแห้งก็บ่ได้
อันมันเป็นอะอันแล้วเป็นนอกจากเป็นกระเพาะแล้วเป็นเป็นหยังนะพ่อว่าเมื่อกี้
อันเจ้าเป็นพิการนะได้แข้ง
ใช่
เออแข้งว่าขอโทษนั่นเลย
ขาเจ้าก็บอกเพิ่น
อ๋อ
ถือปืนนี่ดิ
เพิ่นผ่าเพิ่นตัดได้แต่ก่อน
นี่นี่
ผ่าตัดอื
โดย
ไป
ม
แล้วก็ให้เอา
ดูหงหมอเลยสามถึกมาแต่ดันลบเมืองกะสี พอเวลานั้นเนี่ยองค์พระที่สี่เป็นพันธะให้ภาคเหนือแขวงเวียงจันทน์เลย
อ๋อ อ๋อเป็นทหารเก่า
เสกแมว
โดย
อืม
เป็นทหารอิสระนี่แหละเจ็ดสิบห้าเขา
อืม แล้วก็เป็นหยังอีกนะใช่ป่ะ
มาเท่านั้นแหละบัดบันมันสำคัญ
อ๋อ โดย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 
มาแข่งนี่เวลามันจะขึ้นนี่ก็ ลืมมัดไข่มัดแทงขานี่
ย่างบ่ได้
อื
กินยาต้านเชื้อใส่ซักยาต้านเชื้อใส่ก็ลง
ม
ถึงยางยกไปยังที่เห็นยางยกเห็นทางถิ่มนี่
อืม โดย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 
ชูยางยกได้ได้แข็งนี่
เปาะบาดก็มันมันมันเป็นโลด
อ๋อ
ใส่เกือบซบก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่เกือบธรรมดาเขาได้ คันว่าใส่เกือบซบหัดแทงโอ้ยขึ้นรถ
ขึ้นเลย อ๋
โดย
ยางไม่ได้เลยรถลงกระบอนเลย
อ ลุกนั่งยกหน้าก็บ่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้นะ
อื
บ่ได้หยังเลยนะพอนะ
ม โดยโดยโดยก็มีแต่เจ้าแหละหาเนาะคนเดียวกับน้องชายเพิ่นนี้
โดย โดยกับน้องฉลานี่ล่ะ
โอ้โดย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 
น้องผู้น้อยนี่ล่ะ
อืม ก็คือพอพอได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่เรือนก็พอได้อยู่บ่
อยู่เรือนได้อยู่ได้
โดย ได้หนึ่งเขา
อืมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นแหละเนาะ
เสียหญ้าคาหุ่นได้อยู่
โดย
อ๋อ
ชับปอกปอกแป๊กไปนั่นนี่แหละ
นี่ก็ซับน้ำนี่
คอยไปนี่ละ
โดยโดยโดย อืมข้าวน้ำกินก็มีอยู่บ่
ข้าวน้ำกินกับบ่มีแล้วเลย
เท่านั้นยังเท่านั้นนะนี่เงินเงินนั้น
ซื้อมื้อนั่นแหละแล้วก็
อ
เงินลูกให้สองแสนมานั่นื
ยังเด้
มเงินเราให้มื้อนั้นบ่ไป
ก็
โดย
โดย
ซื้อหั้น
ได้ชาวโลซื้อชาวโลแล้วก็เรือหันก็ซื้อเป็ดเป็นนัว
อ๋อ โดยซาวโลหั้นเท่าใดเป็นเงินอยู่พี่
ชาวโลก็แสนสี่
แสนสี่
อ๋อ
ก็ยอมกินแหละประหยัดกิน
โดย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 
มาเมื่อเล็กเมื่อนั้นยังยังฉันมันฮะ
อืม กินก็สามสามคนเนาะ
สามคน
ก็บ่โดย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  ก็บ่เปลืองปานใดพี่น้องเอ้ย
บ่เปลืองปานใด
<chuckles>
บางเทื่อก็ไปเฮ็ดเวียกงานก็ข้าวปั้นหนึ่งก็กุ้มมันมื้อ
อืม
นะ เฮาก็บ่ค่อยกินปานใดแค่เวียกก็มันเมื่อยนะกินก็เนาะจับๆแจ๊กๆไปก็อิ่มไป
อืมๆโดยโดย
บางเทื่อก็มันบางเทื่อก็วินก็เมาแล้วก็แล้วแล้วบ่อยากแล้วข้าวบัด
อืม โดยโดยโดยแม่นมันเมื่อยแรงนี่ก็บ่ได้อยากเข้าได้เนาะ
โอ้ยเมื่อยแฮงเฮาเบิดแฮงนะ หมดพยาธิในตัวก็มีแล้วก็มันก็เลยสมทบกันนั่นก็
แม่นแม่น อื
บ่อยากเลยเขาฮะมื้อนั้นนะ
ม
มีบางมื้อก็กินโอ้ยบ่เฮ็ดก็
บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ เมื่อยก็บ่
บ่เฮ็ดบ่บ่มีกิน
บ่ได้ บ่เฮ็ดก็บ่มีอีหลี
อืม อืม
ฉันว่าบักเพชรแป้งนัวก็สิได้ขอบ้านเมืองผู้แหละคันบ่เฮ็ดนั่นน่ะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดยแม่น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 
นี่ คันขออะไรก็เนาะไผสิให้เจ้าเนาะหมู่ก็กูหมู่นะก็บ่ติเพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็
อืม ไผก็ต่างคนต่างบ่มีเนาะอืมๆ
โดยคงต่างคนต่างบ่มีบางเทื่อเพิ่นก็ให้อยู่นะก็บ่ประมาทบ้านเมือง
โดย
แนวใดก็ได้อยู่
อ๋อ อำ
คืออันนี้ก็เพิ่นไตเพิ่นสงสารกับเพิ่นย้อนไผมาให้นี่
อ๋อเพิ่นให้ต่อไฟนำบ่อ
โดยเฮือนไก่นี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสงสารมันมืด
ืม
เพิ่นสงสารมันมืดมันมัวเพิ่นก็ย้อนไผมาให้ก็สาธุนำเพิ่น
โดยโดยโดยอาก็ต้องขอขอบใจเพิ่นเรือน
อืม โดยขอขอบใจเพิ่นเพิ่นก็เป็นคนดีโดย
อยู่ข้างๆกันเนาะ อืมเพิ่นก็ช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย
โดยเพิ่นก็สงสารแหละ
อืม
น้ำก็ขอน้ำเพิ่นขอพี่เน่ขอพุ่นเน่นะ
อืม
เมื่อบ้านก็
ได้บ่เนาะ
ลูกเพิ่นเมียเพิ่นคือเขาบ่แสนเขาบ่สุดเป็นลูกเพิ่นเมียเพิ่น
เออพี่น้องกับบ้าน
อืม
ลูกเพิ่นเนาะบ้านไผบ้านมัน
ไผบ้านมันเนาะเฮามันตกไปไกลแล้วมันบ่แม่นบ้านเลยนะ
อื ม
ลุงใหญ่คือลุงมีก็ลูกเมียเรา
เลย ก็ฮอดบ่กล้าสิกลับเมื่อซะแหละมันไปเกินแล้ว
ปกติเพิ่น
โดย
สามสิบปลายปีแหละ
เออ
อืมๆ
ก็คิดว่ามันสิได้นี่แหละบืนไปแบบว่าว่าขอโทษเนาะบืนแบบปลาบืนในน้ำนะ
อื
ถ้าน้ำแห้งกับ
ม
ว่าแต่สิได้นะความมุ่งหวังนี่ได้มาบ่คือคิด
บกเองนะว่าแต่สิไปเรื่อยๆว่าสิ ตามความมุ่งหวังก็ว่าสิให้มันได้นั่นแหละ
ก็ เราก็ไปเรื่อยๆก็เข้าว่าอยากมั่งอยากมีอยากได้เนาะแต่มันหั้งยังบ่มี
โดย โดยโดยโดย มันหากบ่มีแล้วก็เลยไปนำงานนำการสิเด้
อื ม ดินดอนตอนหญ้าเป็นของเจ้าของก็ยังบ่มีพี่น้องอ๋อ
บ่มี ขออยู่เพิ่นอันนี้ก็จะมาเฮ็ดเวียกทางนี้แหละขออยู่แหน่ว่าเพิ่นก็ให้อยู่อันนี้ก็เพิ่นก็เป็นคนดีคือกัน
อืม
นะเพิ่นก็บ่ได้
ถือว่าเจ้าของที่ดินก็ถือว่าใจดีเนาะเพิ่นให้อยู่นี่ก็
คัดดอก โดยเพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็ให้อยู่
อืมแม่นๆๆก็ถือว่าเพิ่น
อยู่บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังให้อยู่
โดยโดย นะ
อืม
เนี่ย
เพิ่นก็ให้อยู่
เพิ่น เพิ่นเพิ่นมาเจ้าให้
อื
เพิ่นมาเจ้าให้อันนี้ว่า
ม
ในเฮือนนี้เพิ่นก็สิขายอยู่เฮือนนี้ก็เพิ่นเว้า
ให้สองหมื่นโอ้ยเอาเงินมาใช้ว่ะ เพิ่นจะออกออกอยู่นาเด้
โอ้ยบ่มีแล้วว่ะ
เพิ่นจะออกอยู่นาสิมั่งเฮือนนี่ออก
อืม โดยโดยเพิ่นเจ้าอันนี้เรือนหลังนี้บ่
เพิ่น
แม่นแหละ
แม่นเฮือนหลังนี้เพิ่นเจ้า
เพิ่นเจ้าขายให้
เจ้าให้คะ
ขายเพิ่นว่าบ่มีก็เอาแม่ดินคอยโอ้ยบ่มีเงินแล้ว
อื
น้ำ
ว่ะ
ม
น้ำก็มีแล้วไฟก็มีแล้วว่า
เท่าไรเพิ่นเจ้าให้
สองหมื่น
เพิ่นว่า
สองหมื่น
โดย
โดย
เพิ่นว่าจะออกอยู่นาเพิ่นสิมั่งเด้เตรียม
อืม สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาททั้งน้ำทั้งไฟแล้วคอยจะให้เจ้าเลยเพิ่นว่าคอยสงสารเจ้า
โอ้ทั้งน้ำทั้งไฟเนาะพี่น้องสองหมื่น
คัน
โดย
บาท
คันว่าคนอื่นเพิ่นมาให้คนอื่น
อื
เพิ่นบ่แจ้งอยู่
คนอื่นก็อยากมาซื้ออยู่แต่
ม
เพิ่นจะออกผู้เพิ่นอยู่นาเพิ่นเดี๋ยวนี้ออกผู้
เพิ่นบ่ขาย
อืมเนาะพี่น้องสองหมื่นบาท
โดย
โอ้โดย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 
น้ำไผ่ก็มีแล้วเพิ่นว่าก็ให้ความสะดวกเจ้าหากแต่ว่านางคาบ่มีเงิน
เรือนเรือนน่ะเพิ่นม้างออกบ่
เพื่อนเพิ่นบ่ให้เพิ่นมั่ง
อื
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ให้เฮือน
ออก
มให้แต่ดิน
โดย
โดยกับไผกับน้ำ
โดย
กับไฟน้ำก็ได้พร้อม
ไฟเพิ่นให้ได้
ได้
อื
น้ำก็
แต่
ม
เพิ่นใดเอาแล้วนะ
อันนี้เพิ่นสิมั่งออกไปปลุกอยู่พุ่น
เพิ่นไปปลุกเฮือนเพิ่นน่ะอยู่นี่ปลุกบ้านเพิ่นอยู่นาพุ
โอ้ โดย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 
โดย
อ๋อนี่เนาะพี่น้องเรือนเพิ่นจะขาย
โดย
ให้เรือนเพิ่นสิออกไปอยู่นาซะบ่
โดยเพิ่นจะออกอยู่นา
อ๋อสองหมื่นบาท
เริ่มออกเลยปลุกเถียงนาอยู่พุ่
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปปลุกนั่นอะไรเดียวนี่
นบางใหญ่
เนาะอ่าดินอันนี้
น้ำเพิ่นก็ไปเจาะแล้ว
กว้างเติบอยู่พี่น้องเอ้ยกว้างแล้วก็มีไฟให้พร้อม
โดย
ไฟเพิ่นก็ต่อให้ร้อยเพิ่นสิเอาให้เลยแล้วก็มีน้ำพร้อมถือว่าคุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย
พอ
เนาะถ้าโอ้ถ้ามีเงินก็พอได้ซื้อให้เลาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย สองหมื่นบาทหรือว่าประมาณเจ็ดร้อยดอลนี่แหละพี่น้องประมาณนี้ถ้าเป็นเงินดอลเนาะ โอ้ อืมก็พอซื้ออยู่เนาะถ้ามีเงินเนาะเอ้ยเนาะ
ถ้ามีเงิน
โดยก็พอซื้อถ้ามีเงินนะเพิ่น
โดยโดยโดยสองหมื่นก็กว้างอยู่
เพิ่นจะเว้าอยู่ถ้าคนอื่นเพิ่นบ่ให้
โดย เพิ่นให้ความสะดวก
อืมแต่คนอื่นเพิ่นบ่ให้เนาะ
บ่ให้
บ่
อ่า
สร้างความดีนำเพิ่นนี่เพิ่นว่าให้ชุเจ้าชุเจ้าก็
ให้ได้ เพิ่นก็สงสาร
โดย
บ่มีสงสารนี่แหละแต่ไผเพิ่นบ่ได้บ่ได้ขอเด้นี่
นี่แหละ
คำมามื้อแต่เพิ่นย้อนลงมาให้อยู่
เพิ่นเห็นงมมืดงมหยังเพิ่นก็ย้อนมาให้เพิ่นว่าโอ้ยอาสิเสียภัยให้โอ้ยสาธุว่าสาธุนำว่า
อื ม อืมโดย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 
สาธุนำผู้ใจดีเพิ่นว่าก็ขอบใจนำเพิ่น
อืม อืมมื้อนี้เราก็ซื้อข้าวมาให้เอื้อยอ่าๆมา
โดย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 
อันกับซื้อข้าวต้มขนมแหละมาเอาแหน่หำ
โดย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  ไปไปเอาลูก
เอาไปเอาไป
อืม
ชบเกิบแล้วลูกเด้อ
นี่แหละเนาะพี่น้องบ่เตียง
บักบักลาขึ้นไปลูก
อ่ะขึ้นไปเอาด้วยครับ
บักลาขึ้นไปลูก ขึ้นนะ ขึ้นขึ้นนี่ลูก
อืมขึ้นไปเอา
ขึ้นขึ้นรถ
ขึ้นรถละเป็นหยังดอก
โดยขึ้นรถลูก
เอามาเบิดนั่นแหละครับดึงมาเบิดฮะ
เอามาเบิดลูกเอามาเบิดเก็บมาเบิด
เออเก็บมาให้แม่ตัวนี้ป้าไว้นี่
เออ มาให้แม่ก่อน มาพี่ เออขอขอบใจขอบใจ มาลูก อืมเอามาอีก เอามาเบิด
อืม
โดยเบิดละบ่
ไข่ก็เอามาได้ไข่
ในไข่คอยย่อลูกเด้อ
เออโอเค
เออขอบใจขอบใจ
อ่าไปไป
ขอบใจขอบใจ เออเอาใบน้ำหนีซะก่อน ให้เพิ่นถ่ายรูปมาก่อนอือ อืออือ นี่เอาไว้เฮียงนี่เอาไว้เฮียงนี่
โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงก็สิยกเข้าไปให้เราก่อนพี่น้องแป๊บหนึง
เออเออ เออ ใจไป เบิดละบ่ยัง
Yes
เดี๋ยวมาเอ้ยสิย่อ
ฮะได้ได้บ่โดยโดยโดย
ย่อก็ได้ ได้ ขอบใจขอบใจ อืม อืมอืม โดยโดย
ไปห้ามขึ้นถึง
ขึ้นลูก
พี่น้องเอาเข้ามาให้เรากระสอบหนึ่ง
โดยโดย
แล้วก็มีซองแก๊สไข่แตะหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องซองแพ็คโอวัลตินแล้วก็ขนมมาให้ลูกเราเนาะ
โดยโดยสาธุ ถูกแล้ว โดย สาธุ
แล้วก็ เดี๋ยวบ่เตียงสิมอบเงินไว้ให้เรา พี่น้องเงินผู้ใหญ่ใจดีนะ เงินก็ เอาเอ้ย
โดย
จำนวนสองล้านกีบพี่น้องเอ้ย สิมอบเงินไว้ให้เราเอ้ยเอาเก็บไว้
โดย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 จ้าโดยโดย
ซื้ออยู่ซื้อกินไว้หยังก็ใช้จ่ายในครอบครัวหั่นแหละเด้อ
โดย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 
เจ้าของเงินเพิ่นก็ มีหลายท่านแล้วก็
โดย
มีแม่แดงแน่แล้วก็มี แม่ฮักบ่เตียงแน่เพิ่นบ่ให้ออกชื่อแล้วก็มีอ้ายฮักผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดยโดย โดยโดยโดยอาขอขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยเอา
อ่าๆแล้วก็ อวยพรให้เพิ่นแน่เอ้ย
แต่นี้ต่อไปให้เจ้าทานเงินให้ได้เงินเด้อทานคำไม่ได้คำเด้อเอาให้อยู่ดีมีแห้งให้รับมาด้วย
โดยโดย
ให้หั่งให้มีตลอดไปเอาคำคุณคำคุณเจริญพรเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
อืมสาธุ โดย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 
ขอขอบใจนำอันนี้กับผู้ข้าก็มีความอวยพรหลายเนาะ
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สาธุผู้ใหญ่ใจดี
<laughs>
เลยเลย
คือให้พ่อให้
ให้ดีใจ
<laughs>
โดน
โอ้ อย่างน้อยก็พอได้ช่วย
โดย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 อ่าโดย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 
นะเนาะเอ้ยเนาะ อืมพอได้ช่วยพอได้
ดีใจน้ำเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยอ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อให้ร่ำให้รวย
อืม เอ้ยก็ อืม ก็เจ้าก็พักก่อนแหน่เด้อบัดนี้เออมัน
โดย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 
เออก็ยังบ่ฟ้าวไป
โดย โดย
ตัดน้อยตัดมันก็จะว่าเมื่อยก็ไปหาหมอหาหมอนำก็ได้เนาะ
โดยโดยโดยอ่ะขอขอบใจ
แบบเป็นความดงความดันนำก็ได้
โดยโดย ขอขอบใจทั้งเบาเตียงเด้อเบาเตียงทองเด้อขอบใจหลายๆอ่ะท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดย ดีใจอยู่บ่เอ้ย
ดีใจ
มีผู้ช่วยนี่
โดย
ดีใจ
ดีใจจนน้ำตาออกเนาะ
อื
ดีใจดีใจอันนั้นมา
ม อืมผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่น
โดย
ก็สิสงสาร
โดย
เออผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่น เพิ่นก็หลายคนนั่นแหละแล้วก็มีผู้เพิ่นติดต่อเข้ามาอยู่เพิ่นอยาก
โดย โดยโดยโดย
อ่าสนับสนุนเรื่องการเรียนพร้อม
อ่าขอเอาใช้ให้พรเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเบิดผู้เพิ่นสิบ่ออกชื่อออกเสียงก็ได้
โดย โดย โดยผู้ทั้งให้ออกชื่อและบ่ให้ออกชื่อเนาะ
โดย โดยโดยโดย โดย
อืมเพิ่นก็
ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นหังเพิ่นมี ให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ขอขอบอกขอบใจหลายๆให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืนเด้อแข็งเพิ่นภาคกาปันตะเวนเด้อสาธุเอามันยืนมันยืนขอขอบใจเนาะ
โดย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 
โดย
อ้าวหมอหามบ่กินบ่ขนมนี่ครับเอ้า
กินไหมลูกละฮับเอาเอาน้ำเบาเตียงนะลูกเออเออขอบใจเบาเตียงเด้อ
อ่ะ โดยโดยโดยเออเปิดหน้าเบิ่งดูหาเพิ่นอยากเบิ่งผู้ใหญ่
เปิดหน้าลูกเปิดหน้าเปิดหน้าให้เบาเตียงเบิ่ง
เออผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นจะเบิ่ง
โดยโดยโดย
ให้อีกแล้วอย่าให้แม่
ให้ดีใจเนาะ
เออไปซื้อชุดนักเรียนเด้ออย่างงั้นได้ซื้อซื้อคันให้โรงเรียน
ฮันดี โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมีผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นอยากสิซื้อรถถีบให้อยู่
โดย
แต่ไปโรงร่ำโรงเรียน
โดยโดย
อืม
น้องกำลังอยากเรียนเนาะ
<laughs>
โดย
มาเท่าไรก็ให้เท่านั้นน้องเราก็
ดีใจ บ่เคยได้เด้บ่เคยว่ามีจะไปจะมาช่วยเหลือเนาะ
<laughs> อ่า
ก็เลยดีใจนำมานี่กะ
โดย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 
โดยโดยนั่นแหละ
ก็บ่ค่อยมีบ่แต่เก่าก็
ก็บ่ค่อยมี
อื
บ่ค่อยมีแล้วบ่เตียงเงินมีแต่เออเพิ่นก็ให้อยู่คือเอื้อยเว้าไปแหละ
ม อืม
เออถ้าว่าเฮาขาดเคินก็แล่นไปหาเพิ่นก็ได้อยู่
เท่าเราไปขอจั่งเพิ่นจั่งให้เนาะอืม
โดยแต่ว่าเฮาไปขอเพิ่นก็ให้ก็ถือว่าเพิ่นช่วยแหละอันนั้นก็ ก็คือเอื้อยเว้ามานี่แหละเพิ่นเห็นงมมืดงมค่ำเพิ่นก็ย้อนให้
อืมๆๆ อื
ก็สาธุน้ำเพิ่นขอขอบใจเพิ่นนะนะผู้เพิ่นใจดี
ม โดยโดยโดย
โดย
อา เออเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องขวาง
เออ โดย
เพิ่นเพิ่นเปิดแล้วบ่โรงเรียนอยู่บ้านโนนสัน
เปิดแล้ว
เพิ่นเพิ่นเปิดได้บ่เตียงทองเลยเปิดแล้ว
อืมเออๆแล้วคันนั้นก็ซื้อชุดนักเรียนให้
โดยโดยโดย
น้องเพิ่นเดี๋ยวมารอบหน้าก็สิซื้อรถรถถีบมาให้
โดย โดย
โดยโดย
มีผู้ใหญ่ใจดีอยากซื้อรถถีบให้เพิ่นนำเนาะพอได้ขี่ไปโรงร่ำโรงเรียน
โดยโดย โดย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  โดยนบมือน้ำเพิ่นนะลูก ขอขอบใจ
ดีใจอยู่บ่เบิ่ง
ดีใจมันลูก
น้องเนาะ
ดีใจบ่แหละ
<laughs>
ก็น้ำบ่เตียงทองดีใจ
อย่าดีใจก็อย่าให้เด้อเฮ้ยพอได้บ่ให้บ่ให้ได้เข้าโรงเรียนน่ะ
ให้บ่ดีใจก็ให้น้ำเนาะ
เดี๋ยวไป ไปซื้อชุดขาว
โดยโดยโดย
<laughs> พอได้เข้าโรงร่ำโรงเรียน อืม ก็ยังขาดเขินหลายอย่างอยู่เนาะเอ้ยเนาะตอ้นนี้
โอ
โดย
ก็ได้
ยกันนี่เลยขาดเคินนะ
โดยช่วยเหลือนะเฮ็ดจังได
อืมอืมอืม
จังว่า
ที่สำคัญเนี่ยเนาะเอ้ยเนาะโอ้ถ้าได้ที่นี่สองหมื่นบาทพี่น้องเอ้ย
มือนั่น โดย นั่นแล้ว
อืมคือว่าบ่คือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยคือว่าเรามีที่อยู่อาศัยให้เราอยู่เนาะ
โดย
อืมตอนนี้ยังขออาศัยเขาอยู่อยู่อันนั้น มันก็จักเพิ่นสิได้หนีมื้อใดเนาะเอื้อยเนาะคำสิเว้าได้
โดย
โดยก็ว่ากันแนวนั้นแหละเนาะคันอยู่ของเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นมีแนวต้องการว่าโอ้ข่อยเช็ดนั่นนี่เจ้าออกไปเด้อก็ถือว่าจบ
ก็ได้ อืม แม่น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 
บ่มีหยังไดบ่เตียงเลย
อ่า โดยโดยเอ้าถ้าเป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อเด้อ
โดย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 สา
สา
โดยโดยให้อยู่ดีมีแรงโดย
ธุสาธุอายุดีมีแฮงเด้อโดยโดยโดย
โดยโดยเอ้าให้อยู่ดีมีแรง
แข่งกันท่ากะตะมันตะเวนเด้อบ่เตียงทองเด้อ
โดยโดยเอ้า
ให้สุขภาพเข้มแข็ง
สู้ๆกับชีวิตต่อไปเนาะซุมื้อมันต้องดีกว่าเก่าโดย
โดยโดยขอขอบใจนำ โดยโดยโดย โดยโดย
โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ได้มามอบเงินแล้วก็สองล้านกีบแล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของให้เลาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องข้าวสารอาหารแห้งนั่นแหละ แนวกินนั่นแหละช่วยเหลือเบื้องต้นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็โอ้บ่เตียงว่า ค่อนข้างที่จะโอเคพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าผู้ใดอยากช่วยเพิ่นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือที่นี่แหละพี่น้องอ่าเลาจะขายเรือน คนเพิ่นที่เพิ่นต่อไฟให้นี่แหละเนาะเพิ่นสิออกไปอยู่นาแต่ว่าเพิ่นสิขายให้กว้างเลยพี่น้องบ่เตียงพู้ ลงฮอดลุ่มพู้บ่เตียงคิดว่าเดาๆเบิ่งนี่ประมาณ ซาวเมตรอ่าซาวกว่าเมตรนี่แหละหรือคูณประมาณสิบกว่าเมตรได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ถือว่ากว้างราคาสองหมื่นบาท ไฟเพิ่นก็มีเรียบร้อยเพิ่นต่อให้เนาะพี่น้องไฟฟ้าแล้วก็น้ำบาดาล เพิ่นก็เจาะเรียบร้อยคือไฟกับน้ำนี่ยกให้เลย เนาะพี่น้องอ่าแต่ว่าเพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นรู้จักกันหั้นแหละเพิ่นก็เลยอยากให้เนาะพี่น้องนั่นต่อคนอื่นเพิ่นก็บ่ขายในราคาสองหมื่นบาทหรือว่าประมาณเจ็ดร้อยดอลเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็ติดต่อหาบ่เตียงได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้ทุกคนทั้งที่ออกสื่อและก็บ่ออกสื่อเนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย อ่าได้รวบรวมเงินแล้วก็เอามาให้เราในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะไปซื้อเครื่องซื้อของนำแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็รอบหน้าบ่เตียงสิซื้อรถถีบมาให้อ่าลูกลาวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทั้งต่างประเทศหรือว่าอยู่ทั้งในประเทศก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเจ้าให้มาจำใดก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพี่น้องเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อฮักแม่ฮักเอื้อยฮักอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่เตียงช่วยเหลือเพิ่นเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าจังใดก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็ขอเดินทางกลับพี่น้องมันก็ค่ำแล้วแหละพี่น้องมืดฝนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะสาธุพี่น้อง